สนับสนุนโดย กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
กลับเข้าสู่รายการอาเซียนบวกหกค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกพูดคุยกับผู้ประกอบการกันค่ะว่ามีวิธีการทำธุรกิจอย่างไรให้ประสบความสำเร็จค่ะนะคะจุดเริ่มต้นเป็นอย่างไรค่ะแล้วก็รวมไปถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะที่ผู้ประกอบการนั้นเจอสามารถที่จะมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างไรบ้างนะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเคสค่ะที่จะให้ประสบการณ์ดีๆแล้วก็ความรู้นะคะกับคุณผู้ชมนั่นเองค่ะวันนี้เราจะมารู้ข่าวรู้เราเท่าทันอาเซียนกันค่ะแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะท่านแรกนะคะนั่นก็คือคุณบุญยนุชวิทยาสำริดนั่นเองค่ะซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์สามสิบเอ็ดธันวาสู่แบรนด์ระดับอาเซียนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องขออภัยเรื่องชื่อเมื่อสักครู่นี้อยากให้ทวนชื่ออีกทีนึงค่ะ
ชื่อบุญยนุชวิทยาสำริดนะคะ
ค่ะเป็นกรรมการบริษัทสามสิบเอ็ดธันวาแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆเป็นแบรนด์เครื่องหนังอะค่ะก็คือเป็นแบรนด์เครื่องหนังที่ทำเกี่ยวกับกระเป๋าแล้วก็จริงๆเราเริ่มต้นมาจากธุรกิจรองเท้ามาก่อนเริ่มเริ่มมาประมาณสักหกสิบปีแล้วทีนี้เราก็เลยเป็นรุ่นที่สามเราเลยอยากพัฒนาจากความรู้เครื่องหนังจากรองเท้ามา
ค่ะ
apply เป็นกระเป๋าหนังค่ะ
อืมจากรุ่นสู่รุ่นมีปัญหาบ้างไหมคะว่าเอ๊ะพอรุ่นคุณพ่อมาถึงรุ่นเราการเชื่อมต่อระหว่างรุ่นสู่รุ่นค่ะเรามีปัญหาติดขัดตรงไหนเรื่องของการสื่อสารบ้างไหมคะ
อ๋อจริงๆเรื่องของการสื่อสารไม่มีค่ะแต่จะเป็นการที่จากรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่งอะค่ะเป็นการถ่ายทอดความรู้มากกว่าแต่ว่าอาจจะที่มีปัญหาคือในเรื่องของเอ่อเทคโนโลยีหรือว่าการพัฒนาไปตามยุคสมัยมากกว่าหรือวัสดุบางตัวอย่างเงี้ยค่ะที่สมัยก่อนสมัยนี้มันอาจจะมีการพัฒนาหรือว่ามีการใช้อะไรสับเปลี่ยนแทนกันมากกว่าค่ะ
อืมทีนี้จะถามก่อนที่เราจะไปเข้าถึงเรื่องของธุรกิจโดยตรงเลยเรื่องของอาเซียนค่ะตอนนี้หลายคนให้ความสนใจมากอย่างการรวมตัวเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนทุกคนรู้หมดเลยว่า เอ อี ซี เนี่ยเอ่อจะมาถึงแล้วแต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรในส่วนตัวค่ะพอจะทราบไหมคะว่า เอ อี ซี เนี่ยมันมีผลกระทบอย่างไรบ้างถ้าเราเปิดรวมตัวกันแล้วอย่างเป็นทางการค่ะ
จริงๆโดยส่วนตัวคือมีความรู้ประมาณนึงนะคะแต่คิดว่า นับว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะเพราะว่าการที่พอพอมันมีข่าวหรือว่าเกิดการตื่นตัวกันเกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ทุกๆคนนะคะทุกๆประเทศมีความตื่นตัวในการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นในด้านของบุคลากรทรัพยากรการผลิตต่างๆคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีมากกว่าที่จะทำให้ทุกๆประเทศหรือไม่ว่าจะเป็นนักออกแบบต่างๆค่ะมีความตื่นตัวในการที่จะทำยังไงให้ผลิตภัณฑ์ของเราดียิ่งขึ้นไปแล้วก็เปิดตลาดได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะส่วนตัวคิดว่าคนไทยเนี่ยให้ความสนใจกับเรื่องของ เอ อี ซี มากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าถามว่าส่วนตัวคนไทยคิดว่าให้ความสนใจคือมากระดับหนึ่งแต่คิดว่าโดยรวมๆอะค่ะถ้าคนไทยทั่วไปอาจจะยังไม่ได้มีความรู้มากพอทางด้าน เอ อี ซี ว่ามันคืออะไรแล้วเราจะได้ผลประโยชน์จากมันมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าสำหรับผู้ประกอบการคิดว่า ส่วนตัวก็คือจะมีความตื่นตัวประมาณนึงเหมือนกันว่าเอ้ยเราจะรับมือยังไงในการที่ขยายตลาดแล้วก็คู่แข่งที่เราจะเข้ามาเกี่ยวข้องกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะคุณบุญยนุชคะเรื่องของความน่าสนใจในการเปิดอาเซียนค่ะคิดว่ามันมีอะไรบ้างคะที่เราจะสามารถได้เปรียบมากกว่าประเทศอื่นๆค่ะ
ก็คิดว่าได้เปรียบแน่ๆในในแง่ของการที่การเป็นการรวมตลาดอาเซียนให้เป็นหนึ่งดังนั้นคือเราสามารถมีกำลังในการที่จะต่อรองกับประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่กลุ่มประเทศอาเซียนด้วยกันทำให้เหมือนกับว่าแต่เดิมเราอยู่แค่หนึ่งใช่ไหมคะตอนนี้เรารวมกันเป็นพลังใหญ่ๆเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการที่ว่าการค้าขายระหว่างกันนะคะก็จะเสรีมากขึ้นการลดหย่อนภาษีหรือว่ากำแพงทางด้านภาษีอะค่ะจะลดน้อยลงทำให้ในประเทศด้วยกันเองประเทศกลุ่มอาเซียนด้วยกันเองค่ะก็คือมีความลื่นไหลมากขึ้นในการที่จะจับมือทำธุรกิจร่วมกันหรือในการที่จะแชร์ข้อมูลความรู้ต่างๆกันหรือว่าเป็นการที่ทำให้ประเทศต่างๆที่เป็นประเทศฝั่งยุโรปเนี่ยมีความสนใจมากขึ้นว่าเหมือนพอเรามีการรวมตัวเป็นแบบกลุ่มคนที่ใหญ่ขึ้นก็ดังนั้นก็คืออาจจะมีฐานการผลิตหรือว่า connection หรือว่าการกำลังต่างๆเนี่ยมากขึ้นทำให้เหมือนเราอาจจะมีเสน่ห์หรือจุดดึงดูดชาวต่างชาติมากยิ่งขึ้นด้วยในการที่จะมาลงทุนร่วมกับเราเนี่ยค่ะ
อืมค่ะนอกจากนี้เขาบอกว่าคนไทยเนี่ยมีจุดอ่อนก็เยอะจุดแข็งก็ยังมีบ้างค่ะแต่บางทีอย่างปีที่แล้วเราจะเห็นว่า
ค่ะ
เอส เอ็ม อี เนี่ยเกิดขึ้นมามากแล้วก็ล้มหายตายจากไปก็มีค่ะส่วนตัวคิดว่าคนไทยเนี่ยมีจุดแข็งอะไรบ้างคะ
ใช่ ส่วนตัวเลยคิดว่าคนไทยอะค่ะ เอส เอ็ม อี เนี่ยคือคือต้องเกริ่นก่อนว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเดี๋ยวนี้มีเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่าโดยหลักๆที่ที่คิดว่าจุดแข็งของการทำธุรกิจเกิดขึ้นทุกคนนะคะอาจจะมาจากการที่ว่าเรามีทุนที่ดีประมาณหนึ่งในการที่ว่าเราอาจจะมีอย่างเช่นถ้ายกตัวอย่างจากที่บ้านของของของตัวเก๋เองนะคะก็คืออาจจะมีทุนที่ดีในแง่ที่ว่าเราเคยมีโรงงานผลิตมาก่อนเราทำอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องการจะพัฒนาศักยภาพมันออกมาเป็นงานออกแบบเราก็เลยทำธุรกิจที่เป็นลักษณะ เอส เอ็ม อี ขึ้นมาดังนั้นคือจุดแข็งของเราคือการที่เรามีทุนมีรากฐานที่ดีในด้านการผลิตการตัดเย็บหรือว่าการลงมือทำต่างๆแต่ว่าจุดอ่อนที่สำคัญอาจจะเป็นเพราะว่า เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่อะค่ะมีความรู้ทางด้านการออกแบบการลงมือทำการผลิตแต่ว่าจุดอ่อนคืออาจจะเป็นทางด้านของเรื่องการลงทุน
อือฮึ
เรื่องของธุรกิจการที่จะเจรจาธุรกิจหรือว่าการทำที่สเกลที่มันใหญ่ขึ้นในการที่จะไปส่งออกหรือว่าการที่จะทำธุรกิจต่างๆกับชาวต่างชาติซึ่งเก๋คิดว่าเป็นปัญหาหลักๆเลยที่เป็นจุดอ่อนเพราะว่าหนึ่งคือ เอส เอ็ม อี เนี่ยคือรักที่จะทำแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีความรู้ทางด้านในการที่จะแบบเฮ้ยเราจะต้องทำยังไงนะในการที่จะขยายฐานการผลิตของเราให้เพียงพอเพื่อไปส่งออกหรือว่าเราจะมีการตกลงกับเขายังไงเพื่อให้การจบการขายให้เร็วที่สุดอันนั้นอาจจะเป็นจุดอ่อนของเราที่เราอาจจะยังไม่แข็งแรงมากค่ะ
ค่ะคิดว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถไปพึ่งช่องทางไหนได้บ้างคะหน่วยงานภาครัฐสามารถช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้ยหน่วยงานภาครัฐนี่สามารถช่วยได้ดีมากเลยค่ะเพราะว่า เอส เอ็ม อี อะค่ะก็คือเริ่มต้นที่จะแบบเหมือนเราอาจจะไม่ได้มีความรู้ไม่ได้มี connection มากแต่พอในเมื่อสมมติว่าหน่วยงานภาครัฐหรือว่าทางกรมอะค่ะให้ความช่วยเหลือต่างๆคืออย่างที่ยกตัวอย่างอย่างเก๋ก็คืออยู่ในโครงการของ Designer Room หรือว่า Talent Thai อย่างเงี้ยค่ะก็คือได้รับความรู้มากเพราะว่าเหมือนกับจากที่เราจากศูนย์หรือว่าจากเราที่เราไม่รู้เลยเนี่ยค่ะก็คือจะมีพี่เลี้ยงหรืออาจารย์หรือว่าบุคคลที่มีความรู้อะค่ะมาให้ขั้นตอนเลยว่าเฮ้ยเวลาเราทำแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยกฎหมายต้องทำยังไงก่อนแล้วก็ในเรื่องของเอ่อการทำแบรนด์ต้องทำยังไงจนกระทั่งไปถึงว่าถ้าคุณจะส่งออกคุณจะส่งออกยังไงคุณต้องมีเอกสารยังไงบ้างวิธีการต่อรองเจรจาธุรกิจต่างๆเราจะต้องทำอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าถ้าทางภาครัฐเข้ามาช่วยเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็น
อืม
connection ที่ดีแล้วก็เป็นครูแล้วเป็นพี่เลี้ยงที่ดีให้กับ เอส เอ็ม อี ที่กำลังเพิ่งเกิดนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้สินค้าของเราเนี่ยที่ทำอยู่ก็ส่งออกไปบ้าง
ค่ะ
กี่ประเทศแล้วคะ
ก็คือหลักๆอะค่ะของที่บ้านก็คือส่งออกที่ยุโรปแล้วก็ตะวันออกกลางแล้วก็สหรัฐสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
การเข้าไปทำการค้ากับต่างประเทศค่ะ ยากมากน้อยแค่ไหนคะ เพราะว่าความชอบหรือว่าวัฒนธรรมของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
ค่ะ ยากไหมคะ
ค่ะ ก็ถามว่ายากไหมก็ก็ยากค่ะคือมันจะยากในตอนที่เราจุดเริ่มต้นว่าเราจะทำไงให้ถูกใจเขาแล้วก็การที่ทำส่งออกคืออย่างที่บ้านทำธุรกิจส่งออกมาหกสิบกว่าปีแล้วดังนั้นคือ
อืม
มันอาจจะยากตอนเริ่มที่ว่าเราจะทำไงให้เราแบบเข้าไปอยู่ในใจเขาและยากสำหรับ step ที่สองก็คือว่าจะทำยังไงให้ keep connection เนี้ยอยู่กับเราไปนานๆอันนี้คือความยากอย่างหนึ่งว่าเออเราเราจะทำยังไงที่ที่ทำให้เกิดการเจรจาธุรกิจต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะก็อันเนี้ยต่อพอเมื่อที่ว่าหนึ่งคือถ้าเรามีเอ่อผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพแล้วก็เอ่อมีการที่แบบ
อืม
keep connection แล้วก็สามารถที่ทำให้ต่อเนื่องไปได้อย่างเงี้ยค่ะคือก็
อืม
สามารถทำให้เกิดความต่อเนื่องด้านการส่งออกได้อย่างไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะ หลายคนก็อยากประสบความสำเร็จแบบคุณเก๋เหมือนกัน แต่ว่าเรื่องของการหา partner มันถือว่าเป็นดวงด้วย ถ้าเราได้คู่ดีก็ถือว่าโชคดีไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนตัวการหา partner ค่ะ หายังไงคะ
ส่วนตัวการหา partner นะคะ partner คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะว่าการที่จะเข้าไปในแต่ละประเทศได้คือถ้าคุณดุ่มๆเข้าไปเนี่ยอาจจะยากเพราะว่าการมี partner ที่ดีคือเขาก็คือจะมีธุรกิจในฐานประเทศเขาอยู่แล้วเขารอกำลังที่ว่าเออจะมีการ co กับอีกประเทศหนึ่งเพื่อที่ว่าเออเราจะส่งฐานการผลิตจากประเทศหนึ่งมาขายที่ประเทศเขาดังนั้นคิดว่าการที่มี
อืม
partner ที่ดีเนี่ยคือเขาก็ทำให้มีการที่มีรากฐานที่แข็งแรงในประเทศนั้นๆที่เราจะไปทำธุรกิจเพราะว่าถ้าเราเจอ partner ที่ไม่ดีหรือว่าเขาอาจจะยังไม่แข็งแรงพอมันจะทำให้เกิดปัญหาที่ว่าเราอาจจะส่งออกไปล็อตหนึ่งแล้วล็อตต่อไปอาจจะไม่ได้มีการ keep connection กลับมาหรือว่า
อือฮึ
อาจจะไม่ได้มีการ follow up กลับมาแต่ว่าถ้าเรามีคนที่มีรากฐานที่ดีก็คือเขาก็จะเหมือนกับว่าพาพาเราไปในแหล่งที่ที่ถูกที่ที่ควรกับผลิตภัณฑ์ที่เราควรไปลงแล้วก็จะทำให้ลูกค้านะประเทศนั้นๆนะคะเข้าหาเราได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตรงกลุ่มแล้วก็จะมีการ
อืม ค่ะ
keep connection กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึสินค้าของคุณเก๋เนี่ยถือว่าเป็น High End หรือ Luxury Brand ก็ว่าได้เนาะการทำตลาดค่ะในแต่ละประเทศยากไหมคะ ทำยังไงบ้างเอ่ย
การ การทำตลาดในแต่ละประเทศค่อนข้างยากแต่ว่าอย่างแรกเลยก็คือว่าคุณต้องรู้ก่อนว่าประเทศที่คุณกำลังจะไปอะค่ะกลุ่มลูกค้าเราคือใครแล้วก็ ในประเทศนั้นๆนะคะก็คือเขาชอบลักษณะสินค้าแบบไหนหรือว่าอะไรที่ในประเทศนั้นๆเขาห้ามนำเข้าหรือว่าหรือว่าไม่ควรนำเข้าอะไรเงี้ยค่ะอันนี้คือเป็นหลักๆคือในแต่ละประเทศเนี่ยคุณต้องรู้กฎของเขาก่อนแล้วก็อย่างที่สองคืออาจจะต้องรู้จัก nature ของคนในประเทศนั้นๆว่าเขาชอบใช้ของลักษณะไหนหนังแบบไหนสีแบบไหนที่ที่เป็นลักษณะของวัฒนธรรมหรือความชอบส่วนตัวในไลฟ์สไตล์นั้นๆอะไรเงี้ยค่ะดังนั้นคือ
ค่ะ
หลักๆอาจจะต้องทำการบ้านค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นในการที่เป็นหา case study จากแบรนด์ต่างๆที่เขาอาจจะประสบความสำเร็จแล้วในประเทศนั้นๆว่าส่วนใหญ่อะค่ะว่าเป็นในเชิงลักษณะไหนแล้วเราก็เออมาพัฒนาปรับปรุงผลิตภัณฑ์เราอะให้ให้เข้าไปในอยู่ในใจเขาให้ได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืมปัจจุบันโอกาสของ เอส เอ็ม อี ไทยค่ะมีมากน้อยแค่ไหนคะกับการที่จะทำให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะ
ก็คิดว่ามีมีแน่นอนค่ะแต่คิดว่าอย่างที่บอกมันคงไม่ได้เริ่มจากที่ว่าพอเราทำปุ๊บเราจะประสบความสำเร็จเลยในอีกปีหนึ่งแต่คือทุกอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาในการเพาะบ่มมันก็คืออย่างคิดว่าอย่างทางกรมเนี้ยค่ะก็คือจะมีโครงการดีๆเยอะมากมาย Designer Room Talent Thai Asia Talent มากมายซึ่งพอเราเข้าไปอยู่เนี่ยคือเขาก็จะเพิ่มขยายโลกให้เราได้มากขึ้นก็คือว่าสื่อต่างประเทศเข้ามา buyer เข้ามาหาเราได้ง่ายขึ้นแทนที่ว่าถ้าเราทำอยู่เล็กๆเราเราเหมือนเราไม่มี connection อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ไม่มีใครรู้จักเราไม่มีใครเดินเข้ามาหาเราเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่รู้จักเราแต่ว่าของเราอาจจะมีดีแล้วแต่ว่าพอเมื่อมาจับมือกับทางกรมเนี้ยค่ะทางกรมเขาก็จะจัดเป็นโครงการให้ทำให้
ค่ะ
buyer ต่างๆจากทั่วโลกอะค่ะเข้ามาหาเราได้ง่ายมากขึ้นดังนั้นมันก็เลยอาจจะเป็นการย่นระยะเวลาสำหรับ
อืม ค่ะ
เอส เอ็ม อี ที่ที่เพิ่งทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะสามารถทำให้เจอกับ buyer หรือ distributor ได้ตรงเลยค่ะ
อืมค่ะเรื่องของภาษาก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญเหมือนกันการที่จะเข้าไปทำการค้ากับต่างประเทศหรือต่างชาติภาษาหลายคนยังไม่เก่งมากพอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะมีวิธีการแนะนำยังไงให้กับ เอส เอ็ม อี ของเราบ้างคะ
ก็เรื่องภาษาคิดว่าสำคัญมากๆค่ะในการที่ทำธุรกิจส่งออกเลยคือถ้าคุณพูดได้แค่ภาษาเดียวมันก็คือเป็นปัญหาแล้วแต่คิดว่าหลักๆการที่พอคุณพูดภาษาอังกฤษได้อย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะเป็นบันไดที่ทำให้คุณสามารถติดต่อได้กับคนทั่วโลกเลยแต่พอเราได้ภาษามากขึ้นนอกจากภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนหรือภาษาต่างๆเงี้ยค่ะมันก็จะเพิ่มเสน่ห์ในการที่สมมติเวลาเราต่อรองธุรกิจกันเนี่ยเขาจะมีความรู้ว่าเขาจะมีความรู้สึกว่าเรารู้ภาษาเขาเขาก็คือจะเข้าใจเราได้ง่ายมากขึ้นทำให้เวลาเจรจาธุรกิจนะคะมันสามารถจบการขายได้ง่ายแล้วก็เข้าใจแล้วก็เข้าถึงเขาได้มากขึ้นดังนั้นที่ที่จะฝากก็คือว่าอาจจะต้องทำการบ้านเยอะมากขึ้นในเรื่องของภาษาในเรื่องของภาษาในที่นี้คืออาจจะเริ่มต้นง่ายๆจากการที่ว่า มันไม่มีใครที่จะพูดถูกตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็ขอให้แบบกล้าพูดกล้ากล้าคุยไปเลยเพราะว่าจริงๆแล้ว buyer หรือ distributor ทั้งหมดเนี่ยเขาเข้าใจค่ะว่าประเทศเราไม่ได้เป็นประเทศที่พูดภาษาเขาอ่ะเป็นภาษาหลักดังนั้นคือ
อืม
เขาอ่ะพอรู้อยู่แล้วแต่ดังนั้นคือถ้าเรากล้าพูดหรือว่าอาจจะพิมพ์บอกเขาหรือว่ากล้าแสดงออกมาว่าสิ่งที่เราต้องการที่คิดหรือว่าอยากต้องการจะนำเสนออะค่ะมันคืออะไรลองกล้าพูดเพราะว่าเขาสามารถจับใจความจากสิ่งที่เราพูดได้อยู่แล้วเพราะว่าปัญหาของ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี ส่วนใหญ่อาจจะแบบพูดไม่เป็นก็จะกลัวเวลา
อืม
distributor หรือ buyer มาก็จะพูดภาษาใบ้แล้วก็แบบตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าใจเย็นๆคือพูด
อืม
keyword เท่าที่เราพูดได้ดีกว่าเราไม่ได้พูดเพื่อเป็นการปิดโอกาสตัวเองคือถ้าเราพูดเนี่ยก็คืออาจจะเป็นการเปิดโอกาสเล็กๆของเราขึ้นมาได้ค่ะ
อืมทุกวันนี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะในอนาคตที่ตลาดจะใหญ่ขึ้นค่ะ
ค่ะก็เตรียมความพร้อมนี่คือต้องเตรียมอย่างมากเลยในเรื่องของหนึ่งเลยคือเรื่องของฐานการผลิตค่ะก็คือว่าพอเมื่อมีการเจรจาธุรกิจที่ง่ายมากขึ้นฐานฐานลูกค้าขยายมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะคือการผลิตเลยคือเราต้องเตรียมในเรื่องของการผลิตให้เพียงพอเมื่อที่ว่ามีลูกค้าเข้ามาติดต่อมากขึ้นถ้าสมมติเราบอกว่าโอ๊ยเราผลิตไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแทนที่จะได้ลูกค้าที่มากขึ้นกับว่าได้ลูกค้าในกลุ่มเดิมๆดังนั้นคิดว่าในเรื่องของฐานการผลิตก็เป็นสิ่งสำคัญคือไม่ใช่ว่าเพียงแต่ว่าผลิตได้แค่จำนวนมากอย่างเดียวแต่ว่าต้องผลิตให้มันมีคุณภาพดีเพราะว่าพอตอนนี้เนี่ยพอเมื่ออาเซียนรวมตัวกันเป็นก้อนใหญ่มากขึ้นดังนั้นคือเราจะทำไงให้คุณภาพของสินค้าเราอะค่ะสามารถต่อสู้กับจีนได้เพราะจีนเนี่ยหลักๆคือเขาตีอาเซียนมากๆเลยในแง่ที่ว่าต้นทุนการผลิตค่อนข้างต่ำและสามารถผลิตได้จำนวนเยอะ
อือฮึ ค่ะ
ดังนั้นคืออันนี้ก็คือเป็นโจทย์หนึ่งที่ที่น่ากลัวเหมือนกันที่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะอาจจะไม่ค่อยกล้าสู้กับในเรื่องของต้นทุนของเราเท่าไหร่เพราะต้นทุนเราอะก็คือฝีมือเราอาจจะดีกว่าเขาหรือว่าคุณภาพทรัพยากรทุกอย่างเราอาจจะดีกว่าเขาแต่ว่าบางทีในเรื่องขององค์รวมของราคาขายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็คืออาจจะอาจจะได้มีจีนหรือว่ามีประเทศต่างๆที่ต้นทุนการผลิตต่ำกว่าอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะได้ลูกค้าไปดังนั้นก็คิดว่าเราอาจจะต้องเตรียมรับมือในทางด้านของฐานการผลิตและควบคุมในเรื่องของต้นทุนเพื่อไปต่อสู้กับเขาได้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะปัจจุบันสินค้ามีเข้าไปที่ประเทศจีนบ้างไหมคะ
อ๋อยังค่ะยังไม่มีแต่ว่าส่วนใหญ่ลูกค้าประเทศจีนชอบมาซื้อเยอะที่ที่หน้าร้านที่โรงแรมเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อืมกลัวไหมคะว่าเขาซื้อไปเอ๊ะแล้วจะก๊อปไปไปขายที่ประเทศเขาหรือเปล่า
อ๋อคือเรื่องเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่พวกดีไซเนอร์เคยคุยกันเล่นๆนะคะว่ายังไงก็ตามเราไม่สามารถที่จะที่จะห้ามใครได้ที่แบบไม่ให้ก๊อปของเราเพราะว่าอย่างเวลาเขาเดินมาดูบูธอย่างเงี้ยค่ะคือคนจีนก็มาถึงก็ตั้งกล้องแชะแชะแชะแล้วก็จากไปอย่างเงี้ยก็คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าคือเขาอะคือตั้งใจจุดประสงค์เขาคืออะไรแต่ว่าเหมือนเราห้ามไม่ได้แต่สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือตัวเราเองมากกว่าว่า
เออ อืม ค่ะ
เราจะทำไงให้ของเราที่เป็น original อะค่ะก็คือมีคุณภาพที่ดีที่แบบใครเห็นก็เนี่ยแหละเนี่ยคุณภาพของแบรนด์เราของประเทศไทยนะไม่ใช่ของก๊อปของจีนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ของเราเราต้อง ย่อมรู้ว่าวัสดุต่างๆ หรือว่าวิธีการทำต่างๆเนี่ยค่ะ มันต้องมีความประณีตขนาดไหนกว่าจะทำเสร็จสักหนึ่งใบ ดังนั้นคือเราจะทำความ original ของเรายังไงอะค่ะ ให้แข็งแรงแล้วก็ใครๆพบเห็นก็สามารถจำได้
อืมค่ะ
เนี่ยค่ะ
ถ้าถามถึงจุดแข็งของแบรนด์ สามสิบเอ็ด ธันวาคืออะไรคะ
ค่ะ จุดแข็งของแบรนด์คือเรื่องของงานฝีมือค่ะ เรื่องของงานฝีมือที่มีการตกตะกอนจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่รุ่นอากงรุ่นคุณพ่อจนมาถึงตอนนี้ก็คือ
ค่ะ
หกสิบ กว่าปีแล้วดังนั้นก็คือเชื่อมั่นได้ว่าจุดแข็งของแบรนด์คือในเรื่องของความเป็นกูรูทางด้านเครื่องหนัง เทคนิคการตัดเย็บ หรือว่าการถ่ายทอดความรู้จากรุ่นสู่รุ่นจนกระทั่ง apply มาใช้จากการออกแบบต่างๆเนี้ยค่ะ สามารถมา apply ได้เลือกสิ่งสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าได้ เพราะว่า
ค่ะ
เรามีความรู้ที่ดีว่าวัสดุตัวไหนดี วัสดุตัวไหนไม่ดี เราก็คือเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาได้เงี้ยค่ะ
อืม วิธีการหาช่องทางการจัดจำหน่ายก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผู้ประกอบการหลายคนเนี่ย ถึงทางตันก็มี บางคนหาไม่ได้ก็มี
ค่ะ ค่ะ
เรามีวิธีการทำยังไงบ้างคะ
ก็วิธีการที่ดีที่สุดในการหาช่องทางการขายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอส เอ็ม อี เกิดขึ้นเยอะมากค่ะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเก๋เก๋คิดว่ามันน่าจะเป็นการที่เรามีความเป็นลักษณะความเป็นแบรนด์ที่ชัดเจนแล้วก็แข็งแรงมากๆ เพราะว่าตราบใดที่เรายังไม่มีความชัดเจนไม่แข็งแรงไม่ได้ไม่ได้แบบพอเห็นของผลิตภัณฑ์ของเราเราก็เอ้ยจำไม่ได้แบรนด์อะไรของใครอย่างเงี้ยมันอาจจะ เริ่มต้นกลับไปที่ว่าเราจะทำไงให้แบรนด์เราแข็งแรงก่อน เพื่อที่ว่าพอเห็นผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ใครๆก็จำได้เฮ้ยเนี่ยของแบรนด์นี้นะของแบรนด์นี้นะพอพอมันเกิดกระแสที่ใครๆก็จำได้ คุณภาพของใครๆก็เป็นที่จดจำอย่างเงี้ยค่ะก็คือเรื่องของการที่ buyer หรือว่าฝ่ายขายจากที่ต่างๆเงี้ยค่ะเขาก็จะวิ่งเข้ามาหาเราเพราะในเมื่อของเราดี แต่ว่าในเคสที่สองที่ว่าเราจะทำไงที่การที่เราพุ่งเข้าไปหาฝ่ายขายอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถทำได้เหมือนกันก็คืออาจจะเป็นการเข้าอบรมจากโครงการต่างๆของทางกรม หรือว่าจะเป็นการที่ว่าเวลาเขามีเปิดบูธต่างๆ ในงานที่มีงานอีเวนต์งานออกแบบต่างๆเงี้ยค่ะเราสามารถไปเข้าร่วมได้เพื่อที่ว่าเป็นการโปรโมตตัวเองแล้วก็ไปอยู่ในที่ที่ถูกจุดก็คือว่าไปอยู่ในที่ที่เป็นโครงการหรือว่าการจัดนิทรรศการต่างๆที่มันเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ของเราพอเราไปในที่ที่ถูกจุดเนี่ยสื่อหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขาก็จะวิ่งมาหาเราเองค่ะ
อืม ค่ะ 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 ทราบมาว่าทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยได้มีการจัดงานแล้วก็พาผู้ประกอบการเนี่ยไปต่างประเทศด้วยเคยมีประสบการณ์ไปกับทางกรมไหมคะ
ค่ะ ตอนนี้คือยังยังไม่มีค่ะแต่ว่าคือตอนนี้คือกำลังเข้าร่วมโครงการอยู่อย่าง
ค่ะ
Designer Room เนี้ยค่ะเขาก็มีจัดโครงการไปเดินแฟชั่นโชว์หรือการไปเปิดแฟร์ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะแต่แต่คิดว่าภายในอนาคตสักปีสองปีนี้คือไปแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ การที่เข้ามาในโครงการ Designer Room ค่ะ เขาคัดเลือกยังไง คัดเลือกยังไง แล้วก็มีวิธีการทำยังไงบ้าง อบรมดีไซเนอร์ยังไงบ้างคะ
อ๋อโอเคค่ะโครงการ Designer Room เนี่ยเป็นโครงการที่ดีมากค่ะอยากจะเชิญชวนทุกๆคนเข้ามาเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือว่า ตอนแรกเนี่ยอาจจะเริ่มต้นจากการที่ว่าเป็นการที่ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางกรมอะค่ะก็คือว่าเขาก็จะมาทางอีเมลหรือว่าเป็นการที่จากรุ่นพี่รุ่นน้องจากรุ่นอื่นๆจากแบรนด์อื่นๆนะคะก็ลองสมัครดูไหมก็คิดว่าเออพอเราลองสมัครดูก็คือรอบแรกเขาจะเป็นการที่ให้ทุกๆคนนะคะส่ง port เข้าไปส่งภาพตัวอย่างผลงานเข้าไปพอส่งเข้าไปปุ๊บเขาก็จะคัดเลือกให้เหลือสักประมาณสามสิบแบรนด์เพื่อที่ว่าสามสิบแบรนด์เนี้ยก็คือจะเป็นตัวแทนของในปีนั้นๆที่จะเป็น designer room ในการที่จะได้ไปออกบูธต่างต่างประเทศหรือว่าบูธภายในประเทศอย่างเช่นงาน Biff and Bill หรือว่างาน Big อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอเข้าไปปุ๊บทางกรมเนี่ยค่ะเขาก็จะมีจัดโครงการอบรมให้ว่าเอ้ยเราจะตั้งแต่เราทำแบรนด์เนี่ยเราควรทำยังไงทางด้านกฎหมายลิขสิทธิ์หรือว่าเอกสารต่างๆที่เราต้องเตรียมความพร้อมในการไปออกบูธคือจะสอนเริ่มต้นจากที่ว่าเหมือนเราเป็นเด็กที่ไม่มีความรู้จนกระทั่งโค้ชให้เรากลายเป็นว่าเป็นมือโปรได้ในการที่เราจะไปออกแฟร์หรือว่าขายผลิตภัณฑ์ต่างๆหรือว่าการทำแบรนด์ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นก็เลยคิดว่าโครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่ที่ดีเหมือนกันสำหรับดีไซเนอร์ต่างๆที่จะมาเข้าร่วมอะค่ะ
ค่ะ อืมธุรกิจตอนนี้ของสามสิบเอ็ดธันวาเป็นไงบ้างคะภาพรวม
ค่ะภาพรวมก็เป็นไปได้ด้วยดีค่ะก็คือเริ่มต้นมาจากว่าที่ตอนแรกยังไม่ได้มีหน้าร้านเหมือนทำเพราะความรักก็คือขายผ่านออนไลน์ทางเว็บไซต์แล้วพอนี่คือรวมระยะเวลาประมาณเกือบเกือบสองปีแล้วค่ะก็คือมีหน้าร้านตอนนี้มีที่โรงแรม
ค่ะ อืม
W Bangkok Hotel ที่สาทรแล้วก็มีที่โซนไทยดีไซเนอร์ไทยไทยเซ็นทรัลชิดลมชั้นสองค่ะก็คือ
ค่ะ อือฮึ
ณณปัจจุบันนะคะก็คือจะเป็นการตีตลาดภายในประเทศก่อนก็คืออย่างปลายปีก็คือจะมีเปิดที่
ค่ะ
Emporium อีกแต่ว่าภายในปีหน้านี้ค่ะตอนนี้ก็คือระหว่างเจรจาธุรกิจอยู่ก็คืออาจจะมีการส่งออกไปยังประเทศต่างๆคือเป็นการที่นำไปทั้งแบรนด์นะคะไปอยู่ในห้างสรรพสินค้าหรือว่า
อืม
multi-brand ของโซนดีไซเนอร์ของประเทศนั้นๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมการทำตลาดของสินค้าเราค่ะเราทำตลาดผ่านช่องทางไหนบ้างคะ
ก็การทำการทำการตลาดนะคะคือรวมๆเลยเดี๋ยวนี้ก็คือเอ่อเรื่องของโซเชียลเน็ตเวิร์กอันนี้สำคัญมากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคือใครๆก็เล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook ไอ จี หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆก็เลยคิดว่าหลักๆเลยคือโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็คือเป็นการที่เราต้องทำการตลาดในทางด้านทุกๆด้านให้ค่อนข้างแข็งแรงแล้วก็ไม่ว่าจะมีโซเชียลเน็ตเวิร์กไหนที่เขากำลังนิยมอยู่เราก็ควรน่าจะเข้าไปถึงเพราะว่ากลุ่มลูกค้าทั้งหมดมันก็เหมือนเป็นการเปิดตลาดให้ลูกค้าที่รู้จักเราแล้วเข้าถึงได้ง่ายหรือว่ายังไม่รู้จักเราก็คือก็ได้เห็นเราได้ง่ายมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอย่างที่สองคือการไปในที่ที่แบรนด์เราสมควรไปอยู่อย่างเช่นว่าสมมติเก๋ทำแบรนด์กระเป๋าใช่ไหมคะก็ทางด้านแฟชั่นก็อาจจะเป็นนิตยสารแฟชั่นชั้นนำต่างๆอย่างเงี้ยค่ะก็หรือว่าสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นการออกทีวีหรือการออก
อืม อือฮึ
ad โฆษณาตามที่ต่างๆที่คิดว่ากลุ่มลูกค้าเราค่ะจะไปเดินหรือไปพบเห็นอันนั้นก็คือเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน
อืม อืม
ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะถามนิดนึงว่าเรื่องของตลาดต่างประเทศช่วงที่มีเอ่อเรื่องของ เศรษฐกิจยุโรปไม่ดีอ่าฮะ
ค่ะ
สินค้าของเราที่เป็น niche market ถือว่ามีผลกระทบไหมคะ
นับว่ามีผลกระทบค่อนข้างมากค่ะเพราะว่าออพอเศรษฐกิจทั่วโลกหรือว่าเศรษฐกิจทางยุโรปเขาไม่ดีเนี่ยก็คือมันก็ส่งผลต่อต่อทางด้านค่าเงินบาทค่าเงินบาทที่สมมติว่าปกติเราส่งออกอาจจะค่าเงินบาทจำนวนเงินเราได้จำนวนเงินเท่านี้แต่พอ
ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
เศรษฐกิจไม่ดีปุ๊บค่าเงินบาทมันก็อาจจะลดน้อยลงการที่เราผลิตจำนวนเท่าเดิมแต่ว่าค่าเงินที่เราได้รับกลับมาค่ะมันก็เป็นใช่มันก็จะผันผวนมันก็เลยทำให้มีความที่เราต้องค่อนข้างจะรับมือในความผันผวนของเรื่องค่าเงินในสิ่งที่เราต้องลงทุนแล้วก็ได้รับกลับมาเพราะว่าการที่ค่าเงินแต่ก่อนมันก็คือแบบแต่ก่อนสี่สิบกว่าบาทใช่ไหมคะแต่คือ
มันผันผวน ค่ะ
ต้นปีที่ผ่านมายี่สิบกว่าบาทเนี้ยมันก็ทำให้สมมติว่าต้นทุนเราผลิตเท่าเดิมอะแต่ว่ากำไรที่เราได้รับกลับมามันหายไปครึ่งหนึ่งดังนั้นก็คือ
ค่ะ อืม อืม
ต้องมีการที่ต้องการปรับปรับเปลี่ยนแผนเพื่อให้เข้ากับสภาวะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยอะค่ะ
ค่ะ ตั้งแต่ทำสินค้าประเภทนี้มาค่ะ หลายคนอยากจะมายืนจุดนี้แบบคุณเก๋เหมือนกัน ถามนิดนึงค่ะว่าอุปสรรคปัญหาที่เราเจอเนี่ยมีอะไรบ้าง ค่ะ
อุปสรรคปัญหาที่เจอระหว่างทางทุกคนย่อมมีแน่นอนค่ะก็คือมีมากมีน้อยต่างกันไปแต่ว่าที่ของเก๋พบมากๆเลยก็คือว่าเอ่อจะเป็นอุปสรรคถ้าเก๋กล่าวเป็นอาจจะเป็นสองด้านก็คือสมมติในประเทศด้วยกันก็คือว่าพอเราทำงานทางด้านงานฝีมืองานระดับสินค้าระดับ high-end เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่คนคนไทยอะค่ะค่อนข้างที่จะติดกับการที่ว่าการจะซื้อซื้อสินค้า luxury เนี่ยต้องซื้อของแบรนด์เนมของต่างประเทศ
อืม
ดังนั้นอันนี้เป็นข้อที่เป็นโจทย์อย่างหนึ่งที่เราจะทำยังไงเพื่อที่จะเข้าไปอยู่ในใจของคนไทยด้วยกันเองว่างานฝีมือคนไทยเนี่ยก็คือไม่แพ้ชาวต่างชาติเลยเพราะว่าสิ่งต่างๆที่เราเลือกสรรให้หรือว่าฝีมือการตัดเย็บต่างๆเนี่ยก็คือเราสามารถสู้เขาได้แน่นอนหรือว่า
อืม
ในแง่ที่สองอุปสรรคที่เจอคือสมมติว่าเป็นการส่งออกเนี่ยที่เก๋บอกคือหลักๆคือเรื่องของค่าเงินที่ผันผวนในเรื่องพอเศรษฐกิจเศรษฐกิจทั่วโลกล้มหรือว่าเศรษฐกิจทั่วโลกแย่อย่างเงี้ยมันก็คือเกิดความผันผวนกันหมดดังนั้นในเรื่องของการส่งออกต่างๆเนี่ยหลักๆมันก็จะเป็นเรื่องของค่าเงินในเรื่องของการที่ว่าเราต้องรีรีกลับมาว่าเฮ้ยตั้งแต่ต้นทุนที่เราลงไปแต่ว่าค่าเงินที่มันเปลี่ยนจากการที่ดิวไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็ทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็คือจะ
ค่ะ
อาจจะได้กำไรไม่ได้เยอะมากในแต่ละช่วงที่เศรษฐกิจมันผันผวนกับค่าเงินอย่างเงี้ยค่ะใช่
อือฮึถามนิดนึงค่ะแบรนด์สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย signature ของของสินค้านี้คืออะไร
signature หลักๆเลยคือการที่เอาเทคนิคของรองเท้าอะค่ะมา apply สู่กระเป๋าเพราะว่าที่เราบอกเราเริ่มต้นจากธุรกิจของรองเท้าหนังงานฝีมือก่อนตั้งแต่รุ่นสมัยรุ่นอากงละก็คือหกสิบกว่าปีแล้วก็พอมาถึงรุ่นเก๋เลยคิดว่า อันนี้มันเลยเป็นโอกาสที่ดีว่าเราน่าจะทำรูปแบบของเอ่อเครื่องหนังที่เป็นลักษณะไลฟ์สไตล์ของคนปัจจุบันก็เลยทำกระเป๋า
ค่ะ
โดยที่ว่าเป็นการเอาเทคนิคของรองเท้ามาสู่กระเป๋าก็เลยเป็น signature ที่ว่าพอเวลาลูกค้าเห็นน่ะก็จะจำได้ว่าอย่างเช่นหูหิ้วของกระเป๋าเนี้ยค่ะก็คือจะเป็นการเจาะรูประมาณหลายๆรูเงี้ยค่ะเหมือนเวลาทำรองเท้าอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่า
อือฮึ
เราเจาะรูหมดเลยแล้วเราร้อยมือจนกว่าจะมาเป็นแบบหูหิ้วกระเป๋าอย่างเงี้ยค่ะคือคนก็คือจะเห็น
อืม
value ว่าโหยกว่าจะเสร็จสักใบนึงเนี่ย detail ต่างๆมันค่อนข้างเยอะในการที่ว่าเรา apply ต่างๆหรือว่า การจบมุมของตัวกระเป๋าเงี้ยค่ะก็คือใช้เทคนิคการจบมุมของรองเท้าส้นเท้าทางด้านหลังแล้วก็มาเป็นจบจบมุมของกระเป๋าเพื่อหนึ่งคือเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็อันที่สองก็คือเพื่อปิดความไม่เรียบร้อยแล้วก็เลยกลายเป็นลักษณะที่ใครๆก็จำได้ว่าเนี่ยเป็นลักษณะของสามสิบเอ็ดธันวานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอือฮึ สุดท้ายแล้วค่ะ ถามนิดนึงว่าถ้าคนที่สนใจอยากทำธุรกิจแบบนี้ ณ เวลานี้ยังเป็นพนักงานออฟฟิศอยู่ อยากออกมาทำธุรกิจของตัวเอง สามารถทำได้ไหม และถ้าจะเริ่มต้นต้องทำยังไงบ้างค่ะ
อ๋อสามารถทำได้แน่นอนค่ะเพราะว่าเก๋ก็เริ่มต้นจากเก๋เป็นพนักงานออฟฟิศมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะเก๋คิดว่าไม่น่าจะยากแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือคุณอาจจะต้องเริ่มจากการที่ว่าเราต้องเลือกจากสิ่งที่เรารักเพราะว่าถ้าเรารักแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถแก้ไขมันได้เพราะว่าเก๋ก็เริ่มจากตรงเนี้ยเพราะว่าเก๋รักในการออกแบบรักแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะพอเรามาทำปุ๊บไม่ว่าเจออุปสรรคต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ยากแต่อย่างที่สองที่ที่พอเรารักแล้วเนี่ยเราต้องทำให้เขาเป็นรูปเป็นร่างคือหลายๆคนคือคิดแต่ว่าทำอย่างเดียวเราจะทำเสื้อเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยคือก็ทำทำขึ้นมาแต่ว่าไม่ได้มีความเป็นแบรนด์ไม่ได้มีการสร้างเป็นแบรนด์ที่ชัดเจนก็คืออย่างที่สองที่อยากฝากไปก็คือว่าเวลาเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี้ยค่ะพยายามคิดเขาให้ขึ้นมาเป็นโครงสร้างเหมือนกับว่าเสมือนว่าเขาเป็นคนว่า เออเขาต้องมีรากฐานยังไงคือลักษณะของแบรนด์เนี่ยค่ะว่ามีจุดเด่นอะไรแล้วก็อะไรที่เป็นจุดขายของเราอะไรที่เป็นเสน่ห์ของแบรนด์เราแล้วแบรนด์เรากลุ่มลูกค้าคือใครดังนั้นก็คือเหมือนกับว่าคุณต้องวางรากฐานเขาอะให้ชัดเจนพอวางที่ชัดเจนแล้วการก้าวเดิน step ต่อไปเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องไม่ยากละค่ะ
อืมนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะแล้วก็รวมไปถึงประสบการณ์โดยตรงของผู้ประกอบการของเราค่ะที่มาแชร์เรื่องราวที่น่าสนใจให้กับคุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกค่ะแล้วก็รวมไปถึงนะคะตัวอย่างสินค้าที่ใครบอกว่าอยากเห็นนะคะว่าเป็นยังไงนั่นเองค่ะสามารถที่จะติดตามข้อมูลต่างๆข่าวสารได้ผ่านเว็บไซต์ด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทเอสเอ็ม อี ดอท ที วี ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้เราต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะนั่นก็คือคุณบุญยนุชนะคะวิทยาสำริดค่ะซึ่งเป็นกรรมการบริษัท สามสิบเอ็ด ธันวาจำกัดและดีไซเนอร์แบรนด์ สามสิบเอ็ด ธันวาค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมคะเรามาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจกันค่ะช่วงนี้เราพักชมโฆษณาสักครู่ค่ะ